ตำรวจจับมืออย.ทลายยากษัยเส้นทำไตพังเสียชีวิต วันที่ สิบสี่ กันยายนค่ะ เพจ Facebook แอท พี ซี ที Police ได้ออกมาโพสต์คลิปชี้แจง หลังกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค ได้ร่วมมือกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ทลายแหล่งผลิตโรงงานยาสมุนไพรกษัยเส้นตราปู่แดง โดยกล่าวว่าจากการตรวจสอบพบว่ายาในหนึ่งขวดประกอบด้วยยาสเตียรอยด์ เจ็ดสิบ เม็ด ยาแก้อักเสบ สามสิบ เม็ด และยาแก้แพ้ไม่ทราบจำนวนแน่ชัด ซึ่งมิจฉาชีพพวกนี้จะโฆษณาสรรพคุณในการรักษาโรคต่างๆ ครอบจักรวาล อาทิ ปวดเมื่อยตามร่างกาย เหน็บชา อัมพาต ปวดข้อกระดูก แก้ปวดหลัง ปวดเอว ซึ่งถ้าเกิดกินเข้าไป อาการปวดเมื่อยเนี่ยก็จะหายภายในหนึ่งวัน แต่ถ้าหากเราดื่มอย่างต่อเนื่องค่ะ ขั้นแรกเนี่ยจะเจอกับอาการหน้าบวม ไตพัง แล้วก็เสียชีวิตได้ อย่างไรก็ตามค่ะ ด้านแฟนเพจ Facebook ตำรวจแห่งชาติ ได้เปิดเผยวิธีการตรวจสอบยาง่ายๆ โดยเราสามารถนำ คิว อาร์ Code หรือตัวเลขมากรอกในเว็บไซต์ เพียงเท่านี้เนี่ยเราก็สามารถตรวจสอบยาชนิดนี้ว่าได้รับใบอนุญาตจากองค์กรอาหารและยาหรือไม่ค่ะ